ป้าสนีน้นยนั่ะน้องอาเจ้าเจ้าเจ้ารป้่ปาพี่น้องควยโอนควยโอนค่าตะหมอกต่ค้าใส่ด้นคว้ยเกามัมนะ ตัวผู้พี่น้องเออเดอาไหมพอบอจ้าข้างไปพี่น้องเอ้าวอาพี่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 กวนกวนนะว่สบายดีสบายดีพี่น้องทักทายสบายดีเอฟซีเวอร์สกูสกุลน้องพี่น้องวันนี้พาพี่น้องออกล่าในเรื่องพี่น้องเขาปลาก้อนมากับทีมงานซันนี่ไนท์น่ามากับซุ่งอาซุ่งสาวน้อพี่น้องมาหาคุณคินนายคือเก่าแหละ เราดูของมันเนาะเราดูหาจินนงจินนายหาหนุ่มใหม่เนาะพี่น้องนี่ก่ะมาเป็นทีมมาเป็นขยงเลยไะใช่ล่ะไปละปู้สัสนี่ไหนกันวะหาอะไรสนนีไหนเนี่ยมันสิได้ร้ายป้ะสันนี่ไหนสิได้ร้ายโกโมูลยฝุ่นถาวันไปก่อนโมออกเสียไหมวะ เสียมกรเจาอาวจ้าเสียม,มอยู่นะ,ะป้าสนี้ไนนามหนาเพิมม่มเด้อพี่นนองพูไปมีแล้ววะของหนามเ้ยืาอส,นาส,นาสนาวนเหาะ่สวนเลาือสวนไต่โคตหน่อยเด้อดพี่นนองเด้อ โอ้ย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 มีนเงยฟกคว้าหน่อยฮิ้วอ่อนเถอะเขาก็จ้องงามงามพี่น้องเขางามงามบูปาพาดงเลยเดี๋พี่น้องเด้๋ยวมัน บูป้าพาดงจ้าแม่ไม่เย่ม่เยบ่เขอาะเขอาวข้าวข้าวาวข้าวข้าแข้วข่าว้างข้าวขาว้าขาวขาวข้้าว้าวข้าวขาว้าวขข้าวข้เาวาวข้าาวข้้ข้าข้าา้าาาาา้ ยังอยู่นะมึงยังวอยูสอดบ่สอนแวสิบ่ได้สอนพี่น้องเดียุนยนยุนยุนพี่น่ใช่ใตื่นบ่หยุนแลหยุนแหละ่สิได้เพื่อนพี่น้องผู้รูอแม่เจ้าผู้จะยังไงเจู้พี่น้องเอ้ยมึงเนี่ยบ่หน่ะรุนเป็นรุ่นตัวเดียวก็ได้อ้ยมันมันมันงของพน่ะ อเง่ายๆน่ะสนี่สวัสดีพี่น้องสบายดีดวงยินราได้เปิดเหมือดเกินตุ๊กแกนี่เสียงสนีเสียงก็นะเสียงร้อนเท้ามาแล้วบอกเท้าไม่ได้พี่น้องเพ้ยแม่คนรี่หนานกระดุกตาลอยอยู่นี่ใช่ช่วยน้องใหม่หน้ากู้ดีสาวหย่อนตัวนึงจะเสียจีน่าจะเสียน้องใหม่ ที่ไหนก็ม right ja ีได้ท่าวี่สีหอดง้นหนาห่ะฮาไปตามป่าตามบงตามดงได้จ้ะมาพามาเบิงมาหล่เบิงพิมงานอาคุดก่อนแม่มาเลยด้อมาเลยยิ้งน่ายิ้มแม่แล้วมาอะไรวโอ๊ยนี่นี่นี่ใช่ใช่ซุ่มนี่เสียใไม่ เสียไม่เสียเออกไม่เลยนี่เออสิพันออกเสียไม่เฉพาะเสียมาจากงานอ้วน้วอ่าทางมีไยปอกขึ้นแล้วพันวะไม่ไม่ไม่เต็ดกัเป็มเพ่จินหน่าจนน่าเต็มกับเป็นมันก็ไม่ตีนเนาะอ้วนเต็มเลยเด้อนี่เด้อถ้ากระตช่องโตนี่วันนี้เอาหาซิบ้ะพ่อหาซิพ่อหาซิบโต สองคนล่อยหนึ่งเอ็มได้ด้วยิงหนาเอาเลไหมเฮ็ดตัวกันเดะห้าคนเออไม่จริงๆเห็ดตัวดายแล้วนิงหนางนี่เขาถามได้ขึ้นมาเองขึ้นมาเองวาแห้งลี้เขาของเลยเอาพี่นนางข้าดีอ่ะขึ้นมาเองเลย้อเฮ้ย หาข,ของเองเลยกี่นถ้าดได้จ๊ตัวชัดแลยนะเป็นบ่จะนั่งยิงนางแค่นาเป็นบ่อจะั่งยิงนาง <c oughs> ป้าพี่น้องคว้ยโอนคว้ยโอนป้าแม่ยน้ำตีนยิงนางน่ะนี่เห็นน้ำบ่อเนี่ยน้ำบ่อหัวเขา,าเนีเนงง่เป็นหูจงปงเป็นหูจงปงหผมเป็นคว้ยโอนอะโจขึ้นมาบา้งา,บางด้วยโจขึ้นมาบ้างใช่ใช่ใช่ป้ากดตรงๆนี่ใช่มันออกแล้วออกแล้วบ่อออกแล้วอันนี้คว้ยนี่สิัวนี่ขึ้นละออกจะพูดเลย เดี๋ยวพี่น้องเด้นเด้เดนมาลิต่อทั่วเขาหันนะพี่น้องเยอะเอาเคยผีหูว่อครับยังโคบัวเจ๊สุแสงแค่ไหนโมลิโค้วเขาติ่งถึกจาว่าคายมมลิไม่ใช่ะหมบอกค่ะ เอาจะโจ๊กนะเอามันอยู่อนะนะนี่เป็นคือแบบบนโอนโมเมนต์หู้มานั่นเขาอันหักไม้น่นหักไราวเขาเาขาวเต็กไปนีแล้วพี่น้องบรีตอดว่าวเขาโย่ถือเรื่อว่าสีซับเรื่อเอเอาคี้อใส่คี้เลยห่ะ xảy khí ra ở nào nó nó sẽ một sáp nó nếp bán nó đông, nó sẽ bỏ khói lên khói về mặt okay. chắc nhau, một chắc một không hẳn là sáp khói tựn, khói lợt nữa <laughs> อันนี้แป๊วน่ะไปไวเลยดู้ทีมงานทั้ไปวังวงังเป็นมือเกาะอยู่บนโลกชาเป็น,นะะมือเกาะใช่แล้ววะ มีหักใหม่เดียม่ถ้าหลุดโจ๊กเ็นยงไหักใม่มันเสีงหูกลางมันเลยตอนเดตรงเลยนะบุยชัดจะตะอ้ะวมาซมมีตรงหลานมากดขี่ตรงๆเลยพี่เนาะอกดขี่ตรงๆต้นเม่ได้ตัวเนี่ยใครบอจ๊ดบอสอ่ะเนาะ เนี่ยมาขัยวไงใบไม้บางพี่น้องบ่คอยเห็นหมดท่านเห็นถังไโอ้ยุมโคหูโคบหามันจะามลิดต่อว่าเขาอีกพี่น้องใช่ไหมอ่าสีส้มก้นมันนี่พี่น้องป้าตัวผูอันนี้นะตัวผูมันเด้อยามนีงมันเลอะมันวะจะนอนย่ามเขาแดงเขาเลื้งหมดแล้วเนาะ มันจังไคร่ไหม <Okay. S 2> เดือนหนาะเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดนะเนาะเดือนหนานี่แหละไปกลุ่มห้าได้เพราะว่าใบาใหม่มันหลายโปกยนะ๊กขวอยเนาะอีขวอยพี่น้องให้เมียปพาะคนคุดซนะเนาะคนเป็นกล่องเป็นมึดคนเป็นมือกล่องคนมาคอยเสียนเป็นไรพี่น้องมันกระส่าเนาะบัดบอลมันแปลนซะแหลจ่จ๋าคนเป็นมือกล่องนะพี่น้องค <laughs> นว่าแหล่คุดมีแต่ยอยากซับคนว่า เอามาสูมดูโอ้แล้วแบบว่าย้อนยางวาน่านพอคุยขี่พี่น้องไปมาขี่ให้เหยียบให้เบิ่งเลยกงมิ้นเขาเกือบเป็นเหยียบัขนเหยียบเลยโยละเบิดแล้วอ่ะใส่ของไปแล้วให้ของก็ได้ใบหน้าแม่นี่ป่ขวัยนี่นะบักไงเลยพี่น้องนี่ไงบานเจอเผือกไงป่าววะ มาค่ะพี <ท jogo. S 1> ่เล่าซูซสาแหล่ไปสะเนาะพี่น้องทายขี่ไปสะจะบอกเราไปว่าอย่าอย่าลงแน่น้อเอาใม่กับผลข้างลางกับคนเยวแนี้ยันอยู่แน่มันมันน่าไปเออแบ่สิออกมาจังฮะเอาหน่อยใจหนาวอึ้งหน่อยแน่มาสูงดูอึ้งย่างหวยอึ้งบ่กจ้าเนียยนอยู่บ่กโอ้ชาหัวมันบอกนี่โบบอกดีสับเนตามันคือบ่เห็นแต่ตาตัวนึองอ่ะเดะเดะยันอยู่บ่พี่น้องมือเกาะข้าคือสูมไก่คักแท้ จุ um <mm ่มก่ยค่ะมันโบเห็นมื่อก่อ่ะจุ um ่มไปชื่อได้เดชื่อตู้ไปไหนนี่ตัเองนะไปเห็นหอตัวอิงเมื่อกล่อนนะป้าเอาอยู่แบบเอิงหน่อยน่าอ้าว่าอาปล่อยมันไปมาควายนี่เน้อพี่น้องวาหันเพาะอิงเป็นควายอึงมันกสิบโอนค่ะประเด็นเนาะทนหักก็สังยังบบเห็นหูไหมก็ ตัวผูได้เล็กๆนะนี่พี่ชายดูไงขู่ต <c oughs> ัวนี <TER> ้ไๆพี่เนาะตัวผูตัวน <c oughs> ี้ไงตัวผูม <leaves> ันเลิกแนามันมันแหละจีน่าอย่างนี้เนาะรบอป้าแมหไหมไปสูงด้วยเด้ออ้าวเอ้าวท่าน่งไหมท่านจีนเด้อพี่นนางเด้อ ก็ารล็อกก็เลิกอนออนลกมันโมีเหอมีลืมอม,มีมาทัดลิกทัดเลได้ทั้งน้องใหม่ได้ทัง้งจิตนายมาพี่น้องจะมือเที่มมันก็นมีคายขีดตัวพี่น้องพูดไปแล้วมาเห็นหูนบ,บ,บาเลย เด่ออกไล้วหวก่อย่แม่เนี่ยบงสูให้พี่น้องบังด้วหวก่อยหัวแดงหวก่อยนเหลืองนี่จาปลาาจาวุ้านวยหยนซับขอมันตะผูนี่เออไม่หญ่ปอก่อยเด้พี่น้องซับสเลซับมา เห็นอยู่ว่มือกล่องขนาดซูมไปเรื่อยๆเลยพี่น้องจะเห็นมือเห็นแสแหละแบเบิ้งน้ามึอเจอกรบเเห็นหุงมือกล่องขนาดซูมไปซื้อพระน่าง่ายของกระสือชีวิตย์อย่างนี่โกนจนปงอยู่เขาบออาด์ตไว้แม่นออกน้องพี่เนาะชสวยอลไรพี่น้องข้ากแต่ที่นายหาตูมีป่าวให้มันได้หาซิคนมาเป็นขยงที่นายฮักกระอ้นมันกระอึดในเนาะพี่เนาะบุรุษคือแต่ละปีเฮาไปคุดเนาะขุ่มเหนือไปก็เจ้ากระถางเห็ดสวนเห็ดกูผ้ากูพื้นก็จะ อคุณเห็นหูแล้วถักที่ว่าได้ผมเห็นหู้อเสียงจะเปิดเออไปไหวแหงนี่ชุม่มยิงนะแป๊วที่นั่งทางเพชร อุศลจะพี่น้อยอยากซาบแล้วก็ไม่มีหักมาจอมบ่ก็เฉยนะทานบ่เลิกเลยมั้คอยัอยู่ในหักมาอู้ยังเละๆกับแม่อ้า่นี่ละเอาไปน้ก็เฉยเอาไปกับประธานห้าอย่างสะัทธาแล้ว nhung cát hú tìm cái đó một cọng đấy ui chứ nào hả tổ à là hạt mạnh khi mà lái chỉ bố hiến là mẹ là hết là hiến tổ là sao bố mẹ Húa hả Húa hả nè มันอยู่ในหักม่เองเดี uh. <laughs> ๋ยวหักซ้ำหักใหม่อะไงบ่เอ๋ยมันงามนะมันรู้วมาเป็นตัวผูตัวแมนถูหัวปะครับยังเป็นตัวผูอยู่แหลนมาทางกดนีพี่น้องเลอหักใหม่ปะบ่เอ๋ยทานดูบ่เอ๋ถทาสูงบู่เลิกแล้วเดี๋ยวปะบ่เอ๋ยทางนี้่ะจ้ะอู้ยุ่งยุ่งครบหนาพี่น้อง ผมลงผัวลงประเดังผมอ่ะได้ได้ได้โอ้ยตัวผู้พี่น้องเอ้ยนดี๋ยวเอาไหมคนบอจ้าข้างไปพี่น้องเอาเอาเอาพี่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 ควบคนเอาวะพี่น้องเอ้พี่น้องพี่น้องเปิดบ้านแหละไม่ใช่ว่ายังรุมอยู่รุมเนี่ยเอออีกแล้วทำควบเขียดพี่น้องเบิ่งแม่พี่น้องตัวใหญ่แถะนะผู้ยุ่งไล่ไล่พี่น้องเอ้ยจำแมงวันแมงมีมด้วยร่องของซะ เล่นไปเด้อพี่น้องเด้อแม่นบอกคุยทั้งเลยไม่ต้องมาเห็นเธอเห็นมาเอาคุยเถอะคุยแปดคุซิจ้าเขาหักใหม่เขาหักใหม่พี่น้อง <c oughs> อ,อืมเอาเถอะสีแดงที่ไหนบอกพี่น้องมาเนี่ย พูดเพท่อใหเขาส่จ้าให้กดบใจนีฮตัวเสียมไปขาวอืมสัตว์ตุบตจนอืมก้นขาโยอาพ่อน่มอ่อ้าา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 คาาาาาอาาาาา กนขาดแต่ปามยังอยู่มีไงวะเห็นไหมีแต่ซับแม่เออเ้าคุดมเป็นแห่งนี้นะหากมบแล้วีแต่ซับเ็นคุดไหมเด้กวหน่่ะซ่เดมาเดอุ่นอ้นอ้น่ากขุดขุดยนยันขาวห่าหมล้วแม่ ยังงู่ว,วเด้พี่น้องเลยยุงสีฮามสเละก็มันงีบปอกละอันนี้เป็นปอกหอกฟิาากจ้าไอ้อจ้อ้าวหูปแปะมันอยาก้เขืนแปะล,ล,ล,ลุ้นได้หบรานได้เล็กปอกเลยจ้ <laughs> จ <laughs> มลินต่อเท่นึงละเพราะกลองกี็เท่านึงละสวย ยังเลยน่าะคอยคุณทายาหใหกไม้ดีี่ดินเาตาอ้มั่ไหมเนขาเป็นแะไรมีเบยคือข้างอยู่ผู้เดียวใช่ไหมคอยหยาดซ้เป็นอะไระลูเขาหักไม้ไงได้ไหมไมิะมดเลิกก็เลิกบัดคุณจะว่าหนาเนี่คาเดียวกบซับพี่เนาะเด็กบมาทั้งะ ตรงแม่ตรงแม่แม่อุ้ยตบนหนึ่งเด็นแม่แมอ้กดตรงๆนะสายนไนไม่มีแต่ท <c oughs> างเ,เ<อ>ขาทางกระจะมีแต่ตัวใหญ่เฉพาะก็จับไปไหวพี่น้องก็จะลงไปไหวหัาลงไปซะกดตรงๆตรงแม่ได้เนีย <c oughs> ลงไปอย่างแม่ที่ายนได้ไหมใบไหว <c oughs> เอ้าพราง่ายของขาดเนาะมาสเอาออกก่อพี่น้อง มึงเนี่ยหจอดิบตหอ้มัอย really <laughs> ู่น้ำใบไม้เหมันจังบอบใจออกอะหดอยู่พี่น้องหดอยู่ซิบตัวสองก็อกฮเด้อพี่น้องเห้อฮะทำเนียปอผคุดขางไว้ผนไม้คว่ยไว้เนบอกงลูกนเาม่้นอยู่กันเมนอยู่ mặt bố bóc bóc mặt bóc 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 ให้อีกแก้มละให้กระยาิขีดินญาติอันใบไม้ลงไปพอ <c oughs> พี่แม่แม่มาค้วยพี่เนี่ยข้อยี่กับแม่มาคุยคว้ยหนีก่อน <c oughs> พี่น้องไ <c oughs> ล่ตาเด้อมือกล่องเข้ามาเสียนไปรไะดัมือกล่องกับตาเนี่มนมยมาขว้ยจีนายไล่กลัวซูมด้วยขว้อยีนายขนาดน่ะเนี่ปตามือมกอ่องสู้ไปไกลคว้อนี่เป็นแฟนเด้อ ยาวาได้หนุนหักหม้จะหักหม้ว่าถ้าเราซุดข้ามเลยหักหม่ติดถึงว่าน้ำเสียงละค่อยหูไมู้องหูเนหูเดียวหูแปลวเน่ยเดยแปลมันถีบหัไปเดี๋ยวแม่มาซูมดูเดินเดินกลนนี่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 นีอง่เขาแหละ่เขาแหละเดอีนว่ะตัวเมย ตัวนี้ไม่คือจอยนะอือตัวจยอะยดิคุ้ยนี่สองคว้ยบ่จ้ามัยเด็ดเนี่ยเด็อันนี้พอมันออกกุ้จ้าเนี่ยนะมาจ๊มาจ๊มต่จกเลยซะแหละนะพี่น้องมีเบอเนเ่้ยขับไปบอลตัวใหญ่กว่าเ โอยจะไปโจกกระหู้ม่ขนนด้วยโอคโอเคเลยอะโจกเสียงบง้สยมันสว่นแม่หน้หกมาสิดอีบพี่น้องอืสิดอีบพ่แหละวันนี้นะึนแหละที่ไหนก็ไ่ได้ย่งก็คบมาเนี่ยึนแหละมมือก่อนลลเมือก่อนยิ่รูแล้มือก่อนมันไล่เฮงน่ดีแม่ทัง่าัง่

อยได้ยัอันซับมันเขับนี่หากมาคาดตะหมอบตอบค้าใส่เรยได้แบบเด็กกดจังไงจ่ะมันเหนข้อ,อขยปลอมขวอยเกาไหมหนะตัวเมยังหาให้ง่ากนะเต็มกลดนะไม่ขุดเ่า ขี่มือขามหัวขามห้องเด้อยจ<น>ังลงซนี่เฮ็ดโอ้ยน้ำอ่ะน้ำน้ำโอ๊ยพี่กันก็มักน้ำละ่ะซิร์ อ่าดองอะเจลาเจ้าเจ้าเจ้าพะลานทีนหินิถวพลานหีนพะลานหินพะลานหินพรลานทีนไม่ากันเด็ดจนใครเลนี่นุงคคือใครล่ะตอนนี้ละลอยเด้อจ้ะ เริ่มรอออกเมือ่อแล้วเนาะรอยเหง่นนะมันสีเทียงอ่ะมา,ากแบบใกล้ๆพี่น้องเพื่อสีหอลดจิตหน้ามันกะอึดเนาะคนร้ายกาควขี้ไหนเป็นไรซะน,นี่ห <laughs> มากเสียมรุดพี่น้องเ <laughs> ดี๋ยวเราถาไปโชคคุนงานกันอยู่เนาะน้องบอเพื่อสิตใดร้ายกว่ายานมาแพรย,ยิงนางอยู่เด้อยิงนางของจะนักเป็นลักซันของนะแอวล่จนกิว <ih> ้ว <n ork> พี่น้องตอนนี้มาหอดบอลจเลยเนาะสื่อมาคงมตาต่เพะ mời nhà mời anh hưng anh của bố mẹ nữa Ừ, mà mẹ anh hưng anh on à có mì hưng anh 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 hưng หลังจากคุ้แล้วเราก็มาโซ่ผลงานของแต่ละคนเนาะพี่น้องนี่ก็คือของยิงนางเพิ่นเนาะเดลา่ากูโมได้เพิ่นเซียนคุดจินนายเนาะพี่น้องคุดอยู่จุบจูบพอคุยดูดูเพิ่นนะั่นเนาะอ่ะสมุตเพิ่นก็มาขอเบิ้งนำเนี่ป้าเพิ่นว่ารายแหงดิเพิ่นจะเอาของของเพิ่นมาโซ่ผลงานคือกันเนาะของมักใหญ่ของเพิ่นนะ่ะพี่น้องจ้างแต่ว่าเพิ่นบ,บ่ปิดตีนดีก็เลยบ,บ่เห็นเนาะเพิ่นบ,บ่เปิดให้เบิ่งมันเต็มน,นี่เห็นบ่พี่น้อง มันเต็นออกนาของเพิ่นบ่ได้ปิดตินดีดเพิ่นว่าอย่ามันบ่ซดเพิ่นก็เลยบ่ปิดอ่ะมาเบิ่งของของสะแลเนาะบัดนี้นี่เนาะสะแลก็ได้คือกันเด้อพี่น้องบ่น้อยนะเด้อเห็นว่าทาคนีก็ได้พอจยวพอนคือหมู่อยู่ได้นี่เอาเตนออกแล้วปิดตินดีอยู่เด้อพี่น้องแต่ว่าตนน้อยมันบ่ได้ปิดนี่เนาะ อามาเบิ่งไกลๆอีกเื่อเนาะนี่เข้ากับมาหน่อยนะคือกันแล้วว่าน้อพี่น้องมองงามแต่ห้างกินมันเดือจ้ามันขโมยก็ขู่ยิ่งเดือดถึงว่าบได้ร้ายก็ได้พอใจเนาะมาเบิ่งของของเส้าแห่พี่น้องเพิ่นกัดได้ร้ายเลยเพิ่นกับยิงหนังได้ร้ายกูโม่เลยขูจิน่าพราะคุ้ยดูกูโม่เนาะเพิ่นเป็นเพิ่นเคยมาเนาะพี่น้องเพิ่นเป็นผ่านน้ำผ่านนะไปชุ่มแสลงกับไปน้ำชุเพิ่นอนนี่ป้าบักได้ร้ายเนาะได้ร้ายกูโม่สงสัยหอยลอยโตยเด้อเนี่

โอ้ยมาคุจีน่ายเจอเห็ดบาดมาคุจีน่ายพอเห็ดปวโอ้ยแม่เตรยเาเอาเลยพ่จ้าเขลือแเอาเลยยนเล็กน่อยก็จะวาอยู่วก็จะหาเพชรมื่นี่นไม่หเื่อไมือยังไอแม่โอ้ยเพ็ดก็อยากได้เพอยากได้จีน่ายก็อยากเอาอ้ยแเชื่อแป้นงามมาก

นี่ปผ่าเวรมาเสีมเลดอกนี่ก็จะเหี่ยมันน่ะยังมาได้นี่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 เออถ้าเหี่ยมดอกนี้โอ้โหน้องใหม่เข้าหาพี่น้องโอ้ยมาหาจีน่ายได้เฮ็ดกำลังสิ้มือวะมีอย่างเป่าเคลียเบิงว่าเฮ็ดปัวแล้ก็คุดจีน่ายพี่อย่างงี้เด็กหน่อยเขาบอกอยู่ว่าเฮ็ดปัวออก็จะเอาเฮ็ดมือได้แล้ว เราจะอาแบบนเนาะอันถ้าเอาเดี๋ยวจะเอาแบนี้เนาะนี่หัวหมาวางเกลียวอยู่หัวเปรูอยู่เอาเอากระไม่เต็มมืเลยไหาแล้วมากมามาพี่น้องตอนนี้ก็มาหอเถื่อนหอซานเป็นทีเหยียบหอยนอซเลจนอาบน้ำเปลี่ยนสุดเนาะอยู่พุ่นแบดเบิร์ตกันนาะก็เลยสิมาจบคลิปอยู่เฮือเนาะส่วนจิ้นนากระผากันได้เบิร์ตสุขสุคนเนาะบ่มีผู้ใดบ่ได้เนาะได้เบิร์ตทุกคนเนาะได้พ่อจุ๊บพ่อแจวเนาะ พี่น้องทีมงานซันนิยนายกระดับักเล่นร้ายเนาะซุ่มสมุกซุ่มสนางเนาะกระดับักเล่นร้ายเนาะพี่น้องก็จะแหงคุดเป็นเนาะกู้แห่งใดร้ายเนาะพี่น้องอีกอย่างได้เนาะไม่ม่าเพาะเนาะ่วนน่ะได้เท่าหมักคุงเพาะเนาะกู้แหงเป็นสื่อมาคุงมาไว้ให้ตำซุ่มแซวเนาะนี่สและกับอาบนังสิบตำซูสุพินกินเนาะพี่น้องโอเคเนาะพี่น้องสำหรับกินเมีสและสิฝากไว้สำหรับก็ ไปพอกันไม่คลิปหน้าเนาะถ้ามากก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจสและเห็ดคลิปต่อไปในเด้อบ๊ายบายสวัสดี